ฝรั่งกินบักยาง งวยคุย
Vihreät samoja.
ไอ้กึบสะ
Ei samo.
ไอ้กึบสะ ดูหน้าดูหน้าตาดูหน้าตา แกะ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  แกะเป็นไหม แกะยาก
Ei tarvitse kuvata nyt.
นอน แซ่บแซ่บแซ่บ เอป้าเลยยอนเอป้าเลยยอน เสื่อนดู อร่อยไหม
Oi.
อร่อยเซียเมนีพอย
Ah.
เซียเมนีพอย
Mm-hmm.